ต้องนำเรียนว่าเนื้อหาคลิปนี้นั้นทำไว้ให้คนราศีมังกร หมายถึงผู้ที่ไม่รู้เวลาเกิดรู้แต่ว่าตัวเองเกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์กับผู้เกิดลัคนาสถิตราศีมังกรคนละความหมายกันนะครับอันหลังนี้หมายถึงผู้ที่มีข้อมูลเกิดครบท่านจะเกิดเดือนอะไรก็ตามทีแต่นำวันเดือนปีเวลาและจังหวัดเกิดวางดวงดาวหรือผูกดวงแล้วลัคนาเกิดสถิตราศีมังกรก็รับชมรับฟังคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านผู้เชี่ยวชาญพิธีกรรมบวงสรวงบูชาขนาดใหญ่และที่ปรึกษาธุรกิจ ปี 2566 ดาวใหญ่ย้ายราศี 4 ดวงด้วยกันส่งผลต่อราศีมังกรดังต่อไปนี้ ดาวดวงแรกคือดาวเสาร์หมายเลข 7 เป็นดาวเจ้าเรือนราศีมังกรย้ายจากตำแหน่งเกิดเข้าสู่เรือนกดุมภะในวันที่ 1 มีนาคมดาวเสาร์ยกเข้ากดุมภะกฎโหราศาสตร์กำหนดให้ดาวเสาร์ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี 2 เรือนต่อกันคือทั้งราศีมังกรและราศีกุมดาวตัวตนโคจรเข้าเรือนการเงินได้มาตรฐานดีหมายความว่าราศีมังกรครับท่านจะมีเงินท่านจะได้รับเงินหรือใครบางคนเรียกให้ท่านไปรับเงินยิ่งถ้ามีเงินอยู่แล้วก็จะมั่นคงยั่งยืนสมบูรณ์พูนสุขดาวเสาร์สถิตเรือนการเงินยังหมายความถึงทรัพย์สินเก่ามรดกตกทอดดังนั้นปีนี้ท่านมีเกณฑ์รับมรดกคือถ้าครอบครัวญาติพี่น้องมีอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินเก่าของเก่าล้ำค่ารวมทั้งที่ดินเปล่าก็จะทำเงินก้อนใหญ่ให้กับท่าน แล้ววันที่ 8 เดือนเดียวกันมฤตยูหมายเลข 0 ยกหรือย้ายออกจากเรือนพันธุเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะนั้นนอกจากจะหมายถึงลูกลูกน้องแล้วยังแปลความถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวท่านด้วยอิทธิพลมฤตยูสถิตตำแหน่งนี้พ่อแม่ราศีมังกรจะมีเหตุให้ท่านต้องเหินห่างลูกหลาน ดาวดวงที่ 3 ดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 ดาวเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัชชะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุในวันที่ 19 เมษายนอันนี้แหละครับสำคัญคำว่าพันธุคือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยประกอบความหมายดาวพฤหัสเองคือความสมบูรณ์พูนสุขพฤหัสเข้าพันธุ ราศีมังกรท่านใดไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็จะได้มีกับเขาสักทีหนึ่งหรือบ้านที่อยู่ปัจจุบันเริ่มเล็กลงคับแคบสังคมไม่ค่อยน่าอยู่ก็เช่นเดียวกันครับท่านก็จะมีโอกาสโยกย้ายปลูกสร้างบ้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมทั้งนี้ช่วงแรกที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนพันธุนั้นดาวพฤหัสได้ไปเจอกับพระราหูหมายเลข8ดาวเจ้าเรือนการเงินที่สถิตเรือนนี้ก่อนแล้วดาวสองดวงเจอกันความหมายคนละด้านคนละมุมทำให้ชีวิตราศีมังกรอาจจะวุ่นวายจัดระเบียบอะไรไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่จวบจนถึง17ตุลาคมพระราหูดวงนี้ย้ายเข้าเรือนสหัชชะนั่นแหละครับถึงจะลงตัวมั่นคงและมีความสุขพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง สรุปรวมความหมายพุทธศักราช 2566 ดาวเสาร์ดาวตัวตนโคจรเข้าเรือนกดุมภะหรือเรือนการเงินพร้อมกันกับพระราหูดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปโคจรเรือนสหัชชะดาวตัวตนวิ่งหาเงินท่านอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นภาระเพิ่มขึ้นเพราะแม้ว่าดาวเสาร์จะเป็นดาวเกษตรแต่อย่างไรเสียดาวเสาร์ยังเป็นดาวโทษทุกข์ครับการงานหรือภาระน่าจะไม่ธรรมดาสามัญไม่ใช่ว่าไปนั่งห้องแอร์เย็นๆแล้วออกคำสั่งชี้นิ้วชั่วโมง2ชั่วโมงกลับบ้านหรือกลับไปเที่ยวไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่านอาจจะต้องทำตั้งแต่นั่นแหละไก่โฮคือเช้าเช้ามากๆแล้วอยู่กระทั่งเย็นย่ำค่ำมืดกับดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนพันธุปีนี้จะมีบ้านใหม่เป็นบ้านสวยเป็นบ้านใหญ่แต่ว่าไกลถิ่นฐานที่ทำกินเดิมแล้วราศีมังกรผู้เป็นพ่อเป็นแม่ลูกหลานของท่านย้ายโรงเรียนตามไม่ได้เดิมโรงเรียนใกล้บ้านไม่อยากเดินทางลูกๆก็เลยขอเรียนประจำสัปดาห์กลับบ้านครั้งไม่ก็หาบ้านหาห้องแถวแถวโรงเรียนพักครับการทำงานปีนี้กับการโยกย้ายบ้านซื้อบ้านใหม่จะทำให้ราศีมังกรได้เจอเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆเพิ่มขึ้นตามอิทธิพลความหมายของพระราหูสถิตเรือนสหัชชะ มาดูเรื่องของครอบครัวและความรักครับผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาครองรักครองเรือนหลายปีดีดักแล้วระวังใจตัวเองเพราะในดีมีเสียและในเสียมีดีราหูเรือนสหัชชะเจอคนมากขึ้นทำงานมากขึ้นอยู่นอกบ้านมากกว่าในบ้านอาจจะเจอคนถูกใจเผลอไผลลึกซึ้งมฤตยูเรือนปุตตะมฤตยูคืออวกาศมองไม่เห็นไม่ได้ตั้งใจหรือความหมายอีกอย่างหนึ่งของปุตตะคือกิ๊กครับรวมความแล้วจะทำให้ท่านมีกิ๊กแอบกิ๊กโดยไม่ได้ตั้งใจคนโสดครับท่านมีเกณฑ์เจอคนถูกใจหลายคนหลายรอบแต่โอกาสที่ตกล่องป่องชิ้นหรือลงตัวค่อนข้างไกลอยู่นะครับดังนั้นอย่ารีบร้อนคบคุยกันยาวๆดีกว่าเพราะไม่แน่สิ่งที่ใช่ในวันนี้อาจจะไม่ใช่ในวันหน้า สุขภาพอุบัติเหตุมฤตยูทำมุมโยกพระราหูไข้หวัดใหญ่จะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ท่านล้มป่วยปีนี้อาจจะ2ครั้ง2คราฉีดวัคซีนป้องกันก็เอาไม่อยู่ดังนั้นระมัดระวังป้องกันตัวหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดเข้าไปในสถานที่ที่เต็มไปด้วยภาวะเสี่ยงถ้าทำงานหนักบู๊ลุยงานขนาดไหนก็ตามอย่าลืมพักผ่อนพักผ่อนเป็นเวลาครับท่านส่วนอุบัติเหตุอาจจะดูน่ากลัวจะมีแค่ครั้งเดียวครับคือของหนักตกใส่ร่างกายบาดเจ็บไม่รุนแรงไม่สาหัสครับ แนวทางสำหรับธุรกิจและการลงทุน ดาวเสาร์สถิตเรือนการเงิน อยากลงทุน อยากทำการค้าอาจทำอะไรแล้วรวยทำอะไรแล้วรุ่งเรือง ไม่ใช่ลุงลิงนะครับ ท่านต้องทำเกี่ยวกับของหนักหรือของใหญ่ เช่น ปลูกต้นไม้ขาย รับจัดสวน สวนหินหรือของตกแต่งสวน เครื่องจักรเครื่องยนต์เฟอร์นิเจอร์ โต๊ะเตียงเก้าอี้ ของตกแต่งบ้าน รับถมดิน ปลูกสร้างบ้าน เหล่านี้ถือเป็นของหนักของใหญ่ตามความหมายของดาวเสาร์ด้วยกันทั้งสิ้นถ้าไม่ใช่ของพวกนี้ไม่ใช่ของหนักไม่ใช่ของใหญ่ทำอันอื่นไม่ได้เหรอทำได้ครับเพียงแต่ธุรกิจนั้นต้องเป็นขนาดใหญ่สเกลใหญ่ประมาณว่าไปทำร้านกาแฟเล็กๆแถวบ้านขายของออนไลน์ขายครีมขายเสื้อผ้าไม่เหมาะครับเพราะจัดว่าขนาดเล็กจับหลักหมื่นหลักแสนกระทั่งถึงหลักล้านยิ่งหนักขนาดใหญ่ก็จะมีโอกาสร่ำรวยมากถึงมากที่สุดและเช่นเดียวกันครับราศีมังกรทำธุรกิจอยู่แล้วปีนี้คือปีทองที่ท่านต้องขยายลุยไปให้ถึงที่สุดส่วนแหล่งเงินทุนอย่าบอกว่าหาไม่ได้ท่านไปคุยแล้วหรือยังครับสถาบันการเงินลองเสนอไปโอกาสและจังหวะรออยู่สำหรับท่านยิ่งขยายยิ่งได้ครับ แนวทางทำบุญเสริมชะตาครับแนะนำให้ถวายเพลพร้อมสังฆทานเน้นร่มกันฝนพัดลมหรือเครื่องทำความเย็นกับเลี้ยงอาหารสำหรับผู้ยากไร้เพราะดาวเสาร์นำหน้าลัคนาเงินดีงานดีแต่เหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้พักผ่อนตามอิทธิพลของดาวเสาร์การสร้างบุญกุศลถวายเครื่องป้องกันลมแดดฝนขับไล่ความร้อนเลี้ยงอาหารสำหรับผู้ยากไร้บุญกุศลและทานกุศลจะช่วยทำให้ชาวราศีมังกรนั้นสบายขึ้นมั่นคงรุ่งเรืองอยากนอนตื่นสายนอนได้ไม่ต้องกังวลครับ ถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยชอบรู้สึกไม่ใช่อยากเปลี่ยนงานหรือเจอกระแสดิสลับมองหางานใหม่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีทำแล้วจะมีความสุขทำแล้วจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวมั่นคงร่ำรวยได้หรือเปล่าผมแนะนำบริการนี้แหละครับดูดวงวางแผนชีวิต บริการดูดวงที่ไม่ได้จำกัดแค่ความแม่นยำแต่ยังตอบโจทย์สำคัญเพื่อให้ท่านนำไปปรับใช้วางแผนชีวิตสร้างความมั่นคงสร้างความร่ำรวยคำตอบที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้คือ 1. ความสามารถที่แท้จริงที่แฝงเร้นอยู่ในตัวท่านนั้นจริงๆแล้วท่านเก่งอะไรแน่ทำอะไรแล้วดีที่สุด 2. อาชีพถูกโฉลกทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีโอกาสร่ำรวย 3. นับจากวันนี้ดวงจะดีดวงจะรุ่งอีกตอนไหน และ 4. อะไรคือข้อบกพร่องหรือข้อควรระวังอย่างเช่นว่าบางท่านไม่มีสมาธิใจร้อนวู่วามเลยขาดโอกาสที่จะทำงานใหญ่แบบนี้ก็ต้องฝึกสมาธินิ่งให้เป็นเย็นให้พอและ 5 สุดท้ายกรรมตามแนวทางของผมนั้นเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมติดตัวมาครับเส้นทางชีวิตผิดหวังผิดพลาดสูญเสียสิ่งที่ควรจะได้ไม่ได้สิ่งที่ไม่อยากได้กลับวนเวียนติดตามทุกย่างก้าวนั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่ดักรอเรียงรายตลอดเส้นทางชีวิตของท่านจะหลุดพ้นหรือราบรื่นก็ต้องสร้างบุญกุศลเพื่อผ่อนปลนกรรมสร้างบุญกุศลให้ถูกกับกรรมที่มีให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่รออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตของท่านนั้นรับบุญกุศลแล้วเปิดทางให้ท่านก้าวเดินต่อไปโดยไม่สะดุดปัจจุบันบริการดูดวงวางแผนชีวิตนัดหมายคุยสดทางโทรศัพท์กับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูโดยในระหว่างที่พูดคุยสำนักงานจะมีบริการบันทึกเสียงสนทนาเมื่อเสร็จสิ้นการให้บริการก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นไปให้ท่านรับฟังทบทวนเพื่อวางแผนชีวิตสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 หรือ ID Line สมเจตแสง 0817008644 ID Line สมเจตแสง ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมถ้าถูกใจกดไลค์คิดว่าใช่และเป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลเรียนเชิญกดติดตามกด Subscribe แล้วตามด้วยรูปกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยและร่ำรวยทั่วหน้าสวัสดีครับ